ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ 11 ตุลาคม 2566 ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ เตือนประชาชนท้ายอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ 9 แห่ง ระวังน้ำล้นตลิ่ง 12 ถึงวันที่ 18 ตุลาคมนี้ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ คาดการจะมีปริมาณฝนเพิ่มขึ้นอีก จนถึงวันที่ 12 ตุลาคม 2566 เนื่องจากอิทธิพลของร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีปริมาณฝนตกหนักสะสม ส่งผลให้น้ำหลากลงสู่ลุ่มน้ำและอ่างเก็บน้ำเพิ่มมากขึ้น ขอให้ประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำและพื้นที่ด้านท้ายอ่างเก็บน้ำ เฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งช่วงวันที่ 12 ถึงวันที่ 18 ตุลาคมนี้ โดยอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ที่มีปริมาตรน้ำสูงกว่าเกณฑ์ปฏิบัติการอ่างเก็บน้ำกักเก็บสูงสุด Upper Rule Curve 9 แห่งได้แก่ อ่างเก็บน้ำแม่งัดสมบูรณ์ชนจังหวัดเชียงใหม่ อ่างเก็บน้ำกิ่วลมและแม่มอกจังหวัดลำปาง อ่างเก็บน้ำห้วยหลวงจังหวัดอุดรธานี อ่างเก็บน้ำน้ำพุงและหนองหานจังหวัดสกลนคร อ่างเก็บน้ำอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น อ่างเก็บน้ำลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ อ่างเก็บน้ำขุนด่านปราการชนจังหวัดนครนายก ส่วนอ่างเก็บน้ำป่าสักชลสิทธิ์ คาดการจะมีน้ำไหลเข้าเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันมากกว่า 80% รวมทั้งระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำล้นตลิ่งและท่วมขัง ในพื้นที่ลุ่มต่ำในแม่น้ำยมบริเวณอำเภอศรีสัชนาลัยสวรรคโลกศรีสำโรงเมืองสุโขทัยและกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย อำเภอพรหมพิรามและบางระกำจังหวัดพิษณุโลก อำเภอสามงามและโพทะเลจังหวัดพิจิตร แม่น้ำมูลอำเภอเมืองอุบลราชธานี วารินชำราบพิบูลมังสาหารดอนมดแดงตระการพืชผลและม่วง30จังหวัดอุบลราชธานี แม่น้ำยังบริเวณอำเภอเสลภูมิและโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด ขณะเดียวกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมตรวจสอบความมั่นคงอาคารป้องกันริมแม่น้ำ และเสริมคันบริเวณจุดเสี่ยงที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำ รวมทั้งวางแผนการบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับสถานการณ์ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ